สวัสดีครับพบกันอีกครั้งในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่19ข้อที่1ถึงข้อที่15พระธรรมยอห์นบทที่19ข้อที่1ข้อที่1ถึงข้อที่5นะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่กำลังถูกไต่สวนหลังจากที่พระองค์โดนจับในสวนเกสเซมาเนแล้วก็พวกทหารก็นำพระเยซูคริสต์มาที่ วังปีลาตเพื่อให้ปีลาตไต่สวนแต่ว่าเมื่อปีลาตไต่สวน ปีลาตก็พบว่าพระเยซูก็ไม่มีความผิด นะไม่มีความผิดที่จะ ตัดสินลงโทษพระเยซูนะเพราะว่าในเวลานั้นเนี่ยการที่จะประหารใครหรือตรึงใครเนี่ยก็ต้องผ่านความเห็นชอบของปีลาตแต่ว่าเมื่อปีลาตสอบสวนเนี่ยก็ไม่พบความผิดในพระเยซูคริสต์ นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญที่จะหนุนใจในเช้านี้นะครับการที่พระเยซูคริสต์ไม่มีความผิด นะการที่พระเยซูคริสต์ไม่มีความผิด นะครับถ้าพระเยซูคริสต์มีความผิด การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์มันจะส่งผลถึงเราหรือไม่ ไม่ถึง มันก็แค่คนบาปคนหนึ่งที่ ทำผิดแล้วก็ถูกลงโทษใช่ไหมครับแต่การไม่มีความผิดของพระเยซูคริสต์เป็นหนทางที่เราจะได้รับความรอดจากพระเจ้า นะครับการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์โดยที่พระองค์ไม่มีความผิด จะส่งผลเราทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์ในพระองค์ นะครับอาจารย์เปาโลบอกว่าคนทั้งปวงได้ตายเพราะอาดัมคนเดียวฉันใด พระเยซูคริสต์ก็จะมีชีวิตไม่ใช่คนทั้งปวงก็จะมีชีวิตเพราะพระเยซูคริสต์ เพียงผู้เดียวฉันนั้น นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความจริงและสิ่งที่เป็นความจริงนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ พระองค์ไม่มีความผิด นะครับพระองค์ไม่มีความผิดอย่างที่กล่าวเมื่อตอนต้นถ้าเราลองนึกภาพว่าถ้าพระเยซูมีความผิด การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์หรือการตายของพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เรารอดพ้นจาก ความบาปหรือความตายได้แต่เพราะพระองค์ไม่มีความผิด นะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็น ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นพระคุณของพระเจ้าที่พระองค์ทรงมีกับเรา นะพระองค์ผู้ซึ่งไม่มีความผิดได้ยอมตายเพื่อเราคนที่มีความผิด นะเพราะนั้นก็เป็นสิ่งที่ สำคัญนะเป็นเรื่องสำคัญที่เกิดขึ้นในชีวิตเราว่า พระคุณของพระเจ้าใหญ่หลวงยิ่งนักนะครับที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราโดยที่พระองค์ไม่มีความผิดใดๆนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้รับ แล้วเราจะตอบสนองกับสิ่งที่เราได้รับอย่างไร นะครับเราจะตอบสนองกับสิ่งที่เราได้รับอย่างไรเราคงไม่รับ พระคุณ อย่างเดียว นะแต่เราจะตอบสนองถึงพระคุณของพระเจ้าด้วยนะการขอบพระคุณของพระเจ้าการ การดำเนินชีวิต ให้สมกับการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ครับ อาจารย์เปาโลกล่าวไว้ในโรมบทที่6นะว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ และเป็นขึ้นมาจากความตาย เราทุกคนก็ตายพร้อมกันกับพระองค์แล้ว และตัวใหม่ของเราก็เป็นขึ้นมาจากความตายพร้อมกับพระเยซูคริสต์ ครับนั่นคือสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญในชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญนี้ส่งผลอะไรกับชีวิตของเรา ส่งผลก็คือว่าเราจะละทิ้งตัวเก่าของเราลง ไว้กับการที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ นะครับ และเมื่อเราเป็นขึ้นมาจากความตายเหมือนกับพระองค์หรือเราได้บังเกิดใหม่ในพระองค์เราจะมีชีวิตใหม่ ที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ นะครับชีวิตใหม่ในพระเยซูคริสต์ก็คือการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า การบาปต่างๆที่เราเคยทำการ ผิดบาปการชั่วต่างๆที่เราเคยกระทำ นะครับเราถูกฝังไว้แล้ว สิ่งเหล่านี้ถูกฝังไว้แล้ว เราจะทิ้งสิ่งเหล่านี้ไว้เราจะฝังสิ่งเหล่านี้ไว้แล้วเราจะมีคุณลักษณะใหม่ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั่นคือแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในชีวิตของเรา คำถามจึงตามมาว่า ชีวิตของเราในวันนี้เรามีแบบอย่างของพระเยซูคริสต์อยู่ในชีวิตของเราจริงๆแล้วหรือยัง นะหรือเรายังคงมีตัวเก่า ที่อยู่ในชีวิตของเรา นะ เราก็เชื่อว่าผมก็เชื่อว่าเราทุกคนสามารถที่จะสรุปแล้วก็พิสูจน์ได้ตัวเองว่าตัวเองนั้นมีตัวเก่าหรือตัวใหม่ ที่อยู่ในชีวิตของเรา นะครับให้เรามีวิถีที่เปลี่ยนใหม่ นะครับให้เรามีนิสัยที่เปลี่ยนใหม่ ที่ตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ